ต่อไปเชิญลาตรีค่ะ ลาตรีคุณเพียรค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ
ราตรีลองใหม่ดูเอ่อลองตะแคงกล้องดูค่ะ ภาพจะกว้างขึ้นค่ะ อ่าค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีครุและพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อลาตรีคุณเพียรค่ะ อายุ สี่สิบห้า ปี อยู่จังหวัดมุกดาหาร เป็นนักศึกษาวิชชาราม อริยปัญญาตรี ปีที่หนึ่งหลักสูตร เจ็ด ปีค่ะ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงธรรมะให้ฟังนะคะ ชื่อเพลงความพอเพียงค่ะ เส้นทางเดินชีวิตคน มีเรื่องราวมากมาย ผ่านกาลเวลาเนิ่นนานและเหน็บหนาว ดวงดาวแสนไกล ใจไม่ว่างเปล่า ว่ายเวียนวุ่นวายวกวน แต่ยังมีแสงธรรม ส่องนำทางที่มืดมน ท่ามกลางทะเลสังคมที่โหดร้าย มีใจกล้าพอ กล้ายอมท้าทายทางใหม่ เลือกทางที่เดินก้าวไป สู่ความพอเพียง ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คนไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดิน สู่ความเจริญอันยั่งยืน สังคมมุ่งไปรวย แข่งแย่งแข่งขัน สังคมจมลงทุกวัน ขอเพียงมุ่งมาจน พอเพียงแบ่งปัน สังคมต้องการคุณธรรมใช่ความรวย วันนี้ก็จะมาส่งการบ้านนะคะ เรื่องกล้าฉีดวัคซีนไฟเซอร์ค่ะ วันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา คุณหมอมาหาหนูที่บ้านค่ะ คุณหมอบอกหนูว่าฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะ เวลาเราติดเชื้อ เชื้อมันจะไม่ได้ลงปอด และหนูก็ สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้นะ ตอนนั้นหนูก็กลัว เพราะมีข่าวคนเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนเยอะมากค่ะ หนูก็เลยกลัว หัวใจของหนูเต้นแรงมากเลยค่ะ หนูก็เลยคิดในใจทำใจว่า เราเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์หมอเขียว เราต้องกล้า กล้าฉีดวัคซีน ตายก็ให้มันตาย กล้ารับกล้าให้หมดไป รับเท่าไหร่หมดไปเท่านั้น หนูก็ไม่ปฏิเสธคุณหมอค่ะ หนูก็เลยตอบคุณหมอว่าฉีดค่ะ แล้วคุณหมอก็วัดความดัน และหนูก็ได้เซ็นชื่อ แล้วคุณหมอก็ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้ค่ะ ฉีดเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ สังเกตอาการก็ไม่ได้เป็นอะไร จะมีอาการแต่ตอนกลางคืนค่ะ ปวดแขนนิดๆ หนูก็เลยทำใจว่า ปวดก็ให้มันปวด รับเท่าไหร่หมดไปเท่านั้น และหนูก็ยิ้มรับด้วยใจที่เป็นสุข ใจไม่ทุกข์เลยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณมากค่ะ
อนุโมทนาลาตรีค่ะ ได้ฟังเพลงเพราะๆมีความหมายดีๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการส่งการบ้านของความกล้านะคะ เชิญพี่โสภาค่ะ พี่โสภายังไม่ได้เปิดไมค์ค่ะ
ค่ะนั่งฟังเพลงเพลินเลยค่ะ <laughs> เสียงเพราะชุ่มชื่นหัวใจดีค่ะ ดีค่ะกล้าฉีดค่ะ เอ่อตัวเองก็เหมือนกันค่ะตอนกว่าจะฉีดเนี่ยตัดสินใจอยู่นานแต่สุดท้ายก็ นั่นแหละ ต้องต้องอยู่ในสังคมก็ต้องฉีดตอนไปฉีดก็ไปด้วยหัวใจว่างเปล่าสบายมากเลย ปรากฏว่าพอไปถึง เขาวัดความดันขึ้นร้อยหกสิบเก้าสิบ ก็นึกในใจว่าไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้กลัวอะไรเลยทำไมทำไมความดันสูงก็เลยบอกน้องเขาว่าปกติความดันปกติอยู่นะยังไงมาแล้ววันนี้ขอฉีดน้องก็บอกเอาแบบนั้นเลยเหรอบอกค่ะพี่รับประกันเลยว่าความดันไม่เคยสูงเลยแล้วไม่ ไม่ตื่นเต้นไม่กลัวด้วยวันนี้เขาก็เอาฉีดก็ฉีดก็เลยอืมถ้าเราไม่กล้าเราก็เราก็จะไม่กล้าอยู่นั่นแหละก็ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ ต่อไปคุณสัสยาค่ะ